สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของ หวยรัฐบาลเพชรบูรณ์เป็นข้อมูลเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์ งวดที่ 13 ครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 370 ทุกท่าน 370 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็รับไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ครับ งวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี 2 อยู่นะครับทุกท่านก็เข้าเนาะ จัดไปครับงวดใหม่ก็ 370 ข้อมูลเด่นบน ต่อมาครับมาแล้วแนวทางเลขติดบนของแอดนาคิโน สถิติเข้ามาเพียบเลยครับ 10 งวดหลังสุดนี่เข้าทุกงวดครับบางงวดก็มา 3 ตัวบางงวดก็มา 2 ตัว ส่วนงวดล่าสุดของอาจารย์มาตัวเดียวครับมา 2 ขึ้นอยู่หลักหน่วยบนนะครับหวยออก 012 ใครชอบสถิติก็ไล่เรียงดูกันได้ครับ งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่าน 1 มิย65 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 2 4 5 8 ครับ จัดไปครับวันที่ชัดเจนครับทุกท่าน 1 มิย65 เลขติดบนของอาจารย์ก็ 2 4 5 8 แคปหน้าจอด่วนๆครับ ต่อมาครับรสนแนวทางของอาจารย์เวียงพิง งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาครบบนเลยครับของอาจารย์ให้มา 9012 มาครบทั้ง110 หน่วยเลยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับสูตรของอาจารย์ทำได้ 7 8 9 0 ทุกท่าน 7 8 9 0 แนวทางของอาจารย์เวียงพิงครับ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดแอมมี่ครับ หลักร้อยเลขเด่น 4 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี 5408 ทุกท่าน 5408 ลงวันที่ตรงนี้ครับ จัดไปทุกท่านแนวทางของแอดแอมมี่ ต่อมาครับหลักร้อยแนวทางของแอดน้ำพุ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปครับทุกท่าน2 พฤษภาก็คือ ในส่วนตรงนี้ครับของอาจารย์มี2มี9มี2มี5ทุกท่าน ไม่มี0นะครับแต่มี2หลุดไปอยู่หลัก หน่วยบนคุณผู้ชม ผมลงให้มาแล้ว2งวดงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า6นะครับอยู่ด้านบนคุณผู้ชมเผื่อใครยังไม่ทราบข้อมูลของอาจารย์นะครับ งวดใหม่ตรงนี้ครับ1 มิย65เลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์ได้6 9 2ทุกท่าน6 9 2อาจารย์วงกลมมา2ตัวครับ6กับ9คุณผู้ชม6กับ9จัดไปครับแนวทางหลักร้อยของแอดน้ำพุ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดดาวครับคนบนฟ้าพารวย หลักร้อยปี 2022 แนวทางของอาจารย์หลุดมา2งวดแล้วครับ งวดใหม่อยู่ลำดับที่10ด้านล่างสุด เลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์ได้164385ครับทุกท่าน164385จัดไปครับแอดดาวคนบนฟ้าพารวย ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาโจครับ10หน่วยบน งวดเก่าก็คือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ครับ แนวทางของอาจารย์มี2เข้าหลักหน่วยบน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เลขเด่นของอาจารย์ได้470 1อยู่ตรงกลางครับแล้วก็2กับ3ทุกท่าน จัดไปครับ FC ของอาจารย์ปรีชาโจรับประกันมา1ชุด1,000,000%ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบนี้นะครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ปรีชาโจ เลขเด่นล่างของอาจารย์ได้901ตรงกลางมี2ตัวเล็กๆตรงนี้ครับ901 2 5 6ทุกท่าน รับประกันมา1รับประกันมาชัวร์1ชุดครับ จัดไปคุณผู้ชมใบนี้เด่นล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยของอาจารย์ท่านนี้ครับ งวดเก่าอยู่ด้านล่างทุกท่านของอาจารย์เข้า1หวยออก012งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนครับ1/6 2022 10หน่วยของอาจารย์ได้2 3 4 5 6ทุกท่าน2 3 4 5 6จัดไปครับ ต่อมาครับผมไปเจอแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มา แอดวิหกสายฟ้ารัฐบาลไทยอาจารย์มีเลขเด่นมาให้ทั้งหมด4ตัว ไม่ได้ระบุว่าเป็นข้อมูลบนหรือล่าง งวดเก่าของอาจารย์มี0กับ6เข้า2ตัวล่างเลยนะครับ ผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน ชอบก็รับไปพิจารณาดูเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ 1/6/65 เลขเด่นของอาจารย์ได้1375ทุกท่าน1375ตามนี้ครับแนวทางของแอดวิหกสายฟ้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับแอดเกษม อาจารย์บอกว่าชนแล้วมาทุกงวดล่างนะครับคุณผู้ชม สูตรของอาจารย์อยู่ด้านบน ตามนี้ครับตัวชนก็คือ0กับ2ตรงนี้ครับ0กับ2สูตรของอาจารย์ก็ตรงนี้012กับ023489ตามนี้ทุกท่านตัวไหนจะมาวินครับระหว่าง0กับ2ลองเอาไปจับเข้าคู่กันดูเนาะแนวทางของแอดเกษม ต่อมาครับ10ล่างกับหน่วยล่างแนวทางของแอดแอมมี่10ล่างของอาจารย์ก็02467813หน่วยล่างของอาจารย์ก็ 34578901เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับทุกท่าน ต่อมาครับงบน้อยเล่นชุดนี้แนวทางของอาจารย์คม จัดไปครับทุกท่านแถวบนสุดครับชุด3ตัว ได้137 2ตัวก็มี3731แถวที่2ครับ178 2ตัวก็17กับ87แถวที่3 179 2ตัวก็79กับ91ทุกท่าน ด้านล่างอาจารย์บอกว่ากลับหัว76กับ61ด้วยเนาะเป็นข้อมูลบนล่าง งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดข้อมูลงบน้อยเล่นชุดนี้ของอาจารย์น่าจะหลุดนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาอาจารย์บอกว่าเน้นล่างชุดเดียว52ทุกท่าน52กัน1ชุด28ครับ ใบนี้ข้อมูลล่าง ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลเน้นบนชุดเดียว อาจารย์เน้นชุดเดียวบนครับ271ตัวรองก็71ตัวกันก็72 2แนวทางของแอดปรีชา ต่อมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ งวดที่ผ่านมาข้อมูล2ตัวล่างของอาจารย์เข้า60ตรงนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้นั่นคือชุดที่อาจารย์เน้นทุกท่านก็จะมีชุดที่ติดดาวมาด้วยเนาะเล็กๆตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าชุดที่วงกลมนะครับ60ใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอนะครับนำไปดึงตัวเด่นกันดู จาก2ตัวล่างก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบน2ตัวบนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ไม่มี1221ครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เข้าคู่โต๊ดครับของอาจารย์มี02ตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 1/6/65 จัดไปครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ และชุดที่อาจารย์ติดดาวมาครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวบนของอาจารย์ทุกท่าน3ตัวตรงโต๊ด จัดไปครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ หลุดไปตัวหนึ่งนะครับทุกท่าน ถ้าจำไม่ผิดนี่2งวดหลังสุดของอาจารย์นี่ใกล้เคียงมากนะครับ งวดที่ผ่านมาจำไม่ผิดของอาจารย์จะมี017ประมาณนี้ทุกท่าน หลุดไปตัวหนึ่งเนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้คุณผู้ชม 1/6 ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ